ซื่อ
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 ซื่อ ซื่อ ซื่อ
ซื่อ
สัตย์
ในปัจจุบันนี้นะครับ สังคมไทยยังต้องการบุคคลที่มีความสามารถที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นพัฒนาได้ ซึ่งการที่ประเทศของเราจะพัฒนานั้น ยังขาดคุณสมบัติที่สำคัญของการเป็นพลเมืองดี นั่นก็คือความซื่อสัตย์สุจริต
อุ้ยแกประกาศผลนักเรียนดีเด่นออกแล้วไปดูกันเถอะ
ไปเราไปดูกันเถอะ
ชนธิดาได้อันดับหนึ่งด้วย แพ้นี่เก่งเนาะ อุ๊ยมีชื่อแพ้ด้วยนี่ว่าแล้วแพ้ต้องได้
เออเฮ้ยนั่นไงแพ้ แพ้มาดูรายชื่อสิ
เราว่าไม่ต้องดูหรอกใกล้ถึงเวลาเข้าแถวแล้วเราไปเข้าแถวกันเถอะ
เอาจริงๆป่ะ ถ้าเพื่อนไม่บอก ฉันก็พอจะเดาได้นะ เพราะฉันเองก็เป็นนักเรียนที่เรียนดีคนหนึ่ง
ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนคนนั้นคือ นางสาวชนธิดาจันทดีม ห้าทับเจ็ดค่ะ
ก็ได้ไป ภาคสนาม
ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นนักเรียนดีเด่น
โจทย์ข้อนี้นะคะครูเคยสอนไปแล้วนะคะ มีใครจำได้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มคะแนนให้นะคะสำหรับคนที่ทำถูกนะคะ เดี๋ยวขออาสาสมัครมาทำให้เพื่อนดูด้วยค่ะ อาชนธิดามาทำให้เพื่อนดูค่ะ
หนูเสียสละให้สุดารัตน์ทำข้อนี้เลยค่ะ
สุดารัตน์มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจใช่ไหมอ่ะชนธิดาเพื่อนทำถูกไหมคะ
หนูก็คิดแบบสุดารัตน์คำตอบนี้เลยค่ะ
อ่ะสุดารัตน์ทำถูกนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
แพรมานั่งกับเราก็ได้
แพรมานั่งนี่ไหม
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก็ได้
มันหล่นแล้วก็เกิดกิน
เฮ้ยเธอทำการบ้านภูมิศาสตร์เสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วนะ
เรายังไม่ทำเลยต่อไปเรียนวิชาอะไรเหรอ
ขอดูตารางเรียนก่อน ต่อไปเราเรียนวิทยาศาสตร์
อ่านักเรียนครับ นี่นะครับก็คือคุณสมบัติของการเป็นพลเมืองดีนะครับ ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ การดอกจันไว้เลย ก็คือการที่เรามีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองอ่ะความซื่อสัตย์สุจริตก็คือคนที่ประพฤติตรงต่อเวลาตรงต่อหน้าที่ และที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนที่มีความจริงใจ ไม่ทุจริตอ่าไม่ทุจริตนะ ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องรู้หน้าที่ของตัวเราเองว่าเราทำอะไรอยู่และทำเพื่อใคร ซื่อตรงหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะสามารถที่จะสร้างสังคมที่ดีได้อ่าวันนี้ครูก็อยากจะฝากเพียงเท่านี้นะครับแต่ลืมเอางานที่เราสั่งมาส่งนะอาทิตย์หน้านะครับหัวหน้าบอกเลยครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบใจมากครับ
แกแกข้อนี้มันทำยังไงวะ
ในหนังสือไงแกเปิดดูยัง
เปิดแล้วมันหาไม่เจออะ
ไหน แยมทำได้ไหมอ่ะข้อเนี้ย
ข้อไหนหรอ เนี่ย ที่เราเรียนวันนี้หรอ ใช่ ไม่รู้อ่ะ ฉันก็จำไม่ได้อ่ะ แกจำได้ไหมอ่ะ ไหนดูซิ เออเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นะเนี่ย ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันน่ะ
ไหนดูเนี่ย โอ้ยสิไปยากหยัง เอานั่นเด้แพ้มาแล้ว แพ้แพ้มาติวให้แน่
มีอะไรเหรอ
แพรข้อนี้ทำยังไงอ่ะเธอจำได้ป่ะ
อ๋อจำได้ ก็ที่ครูสอนในห้องวันนั้นไง พวกเธอจำไม่ได้เหรอ
ไม่อะ
นี่ไงในหนังสือก็มี พวกเธอลองอ่านดูสิ
อ๋อ เพเนี่ยความจำดีเนอะ ขอบใจนะที่บอกอ่ะ นี่ไง
ไหนหรอ
แพร แพรมีเคล็ดลับอิหยังเหรอที่สอบได้คะแนนหลายๆอ่ะ
อ๋อ เคล็ดลับเหรอ เราก็มีนะ เราก็มีวิธีของเราอยู่นั่นแหละ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาเรื่องคอร์สพันธุกรรม เราก็ได้เรียนไปแล้ว วันนี้ครูมีโจทย์ปัญหามา ให้นักเรียนที่สามารถทำได้ หรือว่าเป็นอาสาสมัครเนี่ยออกมาเฉลยให้กับเพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆดู ถ้าเฉลยถูกต้องครูจะมีคะแนนบวกให้นะคะ มีนักเรียนคนไหนจะเป็นอาสาสมัครไหมคะ
ส้มหยุด ให้นางทำ
โอเคค่ะ เชิญชนธิดาออกมาเฉลยให้เพื่อนดูเลยค่ะ เชิญค่ะ ทำเลย อันนี้คือโจทย์ตั้งต้นนะคะ แล้วเราก็ทำทำได้ไหมคะ
เอาแค่ที่ไว้ใด
อ่าโอเคโอเค ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเพื่อนทำไม่ได้ก็ให้เพื่อนกลับไปนั่งที่เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูนะคะ เชิญนั่งที่เลยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ เรื่องคอร์สพันธุกรรมนี้เดี๋ยวครูก็จะเฉลยให้ดูเนาะจาก โจทย์นี้นะคะ ตัวแรกพันธุกรรมตัวแรกจะเท่ากับ สามต่อหนึ่ง โอเคนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในคาบนี้ก็มีแค่นี้นะคะเชิญหัวหน้าห้องบอกเลยค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู แพรทำไมทำไม่ได้ล่ะตอนกลางวันยังเห็นติวให้พวกฉันอยู่เลย ใช่ป่ะเพื่อนๆใช่ป่ะใช่ป่ะ
ทำวิชาอะไรกันอ่ะ
อ๋อเราทำวิชาประวัติศาสตร์อ่ะ
ตอนนั้นทำวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
พากันทำกันหรือยัง ยังอ่ะ เออแกทำไมแพรทำโจทย์บนกระดานไม่ได้เลยทั้งๆที่เป็นนักเรียนดีเด่นเลยนะ
เออใช่สิ
เออ
อืมขนาดนั่งจริงๆอ่ะนั่งทำไปได้แล้วแหละ ขนาดได้รางวัลมาทำไมนั่งโกงมาติ
ไม่ใช่หรอกนางคงทำได้จริงๆแหละวันนั้นนางทำหนังสือหักให้เราลอกเลย
ใช่วันนั้นแพรยังมาติวให้เราอยู่เลย
อืมสูหมุนจักปีมื้อนั้นน่ะฉันเห็นนั่งอ่ะเอาโพยเข้ามาในห้องสอบอืมปลอม
จริงเหรอ
เอาเหอะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราอ่ะก็แค่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานของเรา
สักมือความจริงจะต้องถูกเปิดเผย ฉันรู้โลกรู้
เราขอนั่งด้วยได้ไหม
อืมได้สิ แต่ว่าเราอิ่มแล้วนะ
ในบางครั้งที่เราคิดมาตลอดว่าความทุจริตเพียงเล็กน้อยที่เราทำจะไม่มีใครรู้และคงไม่มีใครเห็น แต่เชื่อไหมคะว่าจะมีคนคนหนึ่งที่รู้ดีที่สุด คนคนนั้นก็คือ คุณ ใช่ค่ะ ฉันเอง และผลเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดฉันเองก็คงต้องยอมรับมัน อย่าเอาฉันเป็นแบบอย่าง ถ้าคุณไม่อยากมีจุดจบแบบฉัน อย่าทุจริต
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้าย
แพ้ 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 แพ้โอ้ยแพ้แพ้แล้วบ่หัน
หัวแพ้บ่ได้เฮ็ดได้บ่ได้ข้อนี้ตัดไปอันนี้ปึ๊บพออดีตมันก็เลยมาหา มันเลยกลับมาหาปัจจุบันในห้องขณะที่แพรกำลังขณะที่แพรกำลังจับปากกาสิเขียนอยู่ครูเลยว่าทำไม่ได้ใช่ไหมแพรเลยตอบว่าใช่ค่ะทำไม่ได้แล้วครูอาจจะพูดเฉลยให้เราคอยพูดเฉลยเราคอยตัด ก็คือคนตัดต่อต้องตัดเติ้ล
นะกินรถกินรถกินรถ แพ้ ผม
แม่นี่ล่ะบ่มีหน้ามาแต่ว่ามีหน้ามาเนี่ยมันเลิศ
บอแค่ว่าขายออกมาจากเรื่องแล้วเรื่องสิมาจากที่ฝรั่ง บักอันนี้มันเป็นหยังวะจังซี่นะ
เบื้องหลังครับ
เออเออแล้วเพื่อนหอนให้กันเลย
มันกลุ่มบอกเล่าอยู่เดียว
มันล้นถังแล้ว เวรวันนั้นนะครับก็เอามาทิ้ง เอามาทิ้งแล้วก็เอาถังขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นภาระของเวรวันถัดไป
มาโกงในห้องสอบเออเอามาลองในห้องสอบเอาตรงมาพูดหรือว่าโกง
แล้วแต่แล้วแต่ที่สบายใจเลย
มือนั่นน่ะตอนสอบอ่ะฉันเห็นนางเอาพูดขึ้นมา
นางโกง
นางโกง โลกรู้ฉันรู้ปลอม
ซื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไหนอ่ะเออไหนดูซิเธอกับไหนอีกไหนเราไหนเราก็ฉันก็จำว่าอะไรดอก
ฉันซับก่อนไหนไหน
ปาดพ่อสุดถิ่มโอ้ฉันจำไม่ได้ดอกกูไอ้สิเบ้าโอ้ยมันสิไปยากหยัง นั่นเด้แพ้มาแล้วไอ้แพ้มาติวนั่นแพ้ผมนะมา
มีผม
อันแพ้แพ้กันแพ้แพ้มาติวแน่
เออ
มันนั่งกับเขากันเลย
แพ้ ตอนกลางวันเอ้ย
นะจุบรถจุบรถจุบรถ
แพ้